เดี๋ยวหมิวจะพาไปหาโชคกันต่อค่ะ เขาบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เข้าบ้านจะให้โชค
เออ
แต่เขาบอกว่าวันนี้น้องเหนื่อยมากๆเลยเพราะอะไรไปชมกันค่ะ ไปกันที่บ้านเลขที่ 29 หมู่ 2 ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ บอกว่ามาช่วยจับตัวเงินตัวทองที่แอบเข้ามาบ้านหน่อยค่ะ
โอ้โห ดูไกลๆตอนแรกนึกว่างูเหลือมนะ
ไม่ใช่ค่ะ
พอเข้าไปใกล้ๆนี่เอ้านี่มันหางตัวเงินตัวทอง
นะคะ เป็นน้องตัวเงินตัวทองนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะ ก็พบเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยปีนต้นมะม่วงสูงกว่า 3 เมตรค่ะ
โอ้โห
ส่วนที่ต้องปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงนั้นนะคะ ก็เพราะว่ามีเจ้าตูบเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
หมาพันธุ์ผสมเนี่ยไล่ฟัดจนมันต้องปีนหนีขึ้นไปหลบอยู่บนต้นมะม่วงเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้แหละ
อ๋อ ก็นึกว่าอยากกินมะม่วง
ไม่ <laughs> ตัวนี้แหละค่ะที่ไล่ฟัดเจ้าตัวเงินตัวทองนะคะจนต้องปีนหนีขึ้นไปบนต้นมะม่วงนะคะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่ของเราจึงใช้บ่วงคล้องคอเนี่ยลากเจ้าตัวเงินตัวทองลงมานะคะ
โอ้โห ตกลงมาเรียบร้อย
ซึ่งการช่วยเหลือก็เป็นไปอย่างง่ายนะคะนี่แล้วก็พอลากลงมาก็ต้องมีการจับกันแบบนี้ละค่ะ
ครับ
ถ้าสังเกตดีๆนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าหลังของเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ย
อื้อหือ
มีรอยเลือดด้วยมีบาดแผลนะคะ
อ๋อ
จากเขี้ยวเจ้าตูบนั่นแหละค่ะที่ฝากฝังรอยแผลนี้เอาไว้นะคะ
ที่มันรออยู่ตรงข้างล่างใช่ไหม
นี่นะคะ ซึ่งเจ้าตัวเงินตัวทองก็นี่แหละค่ะพี่เจ้าหน้าที่จับเขาก็ยอมให้จับมัดโดยง่ายนะคะ
มันคงเจ็บด้วยล่ะน้องหมิวเนาะอืม
เจ็บแหละค่ะ แล้วก็ดูจากขนาดนะคะ ก็มีความยาว 1 เมตรกว่าๆค่ะ ก่อนจะนำไปปล่อยในพื้นที่ห่างไกลชุมชนต่อไปแหมก็น่าจะช่วยรักษาแผลน้องนิดนึงนะคะ
ครับ
จากการสอบถามนายวรนาถค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวนั่นแหละ จู่ๆเนี่ยเจ้าสุนัขตัวนี้นะคะ ที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็เห่า และเห็นมันเนี่ยวิ่งไล่ฟัดกัดเจ้าตัวเงินตัวทองที่แอบเข้ามาในบ้าน จนเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยต้องปีนหลบหนีขึ้นไปบนต้นมะม่วงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าตูบตัวนี้เนี่ยเวลามีงูหรือมีสัตว์มีพิษต่างๆ เข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็มักจะเห่าแล้วก็ไล่กัดอยู่ตลอดเวลา และครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกที่มีเจ้าตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน ส่วนตัวก็คิดว่าแน่นอนเลย
ครับ
ให้โชคอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
ก็อ่ะบ้านเลขที่ 29 จ้า
แล้วขึ้นไปประมาณ3 เมตรใช่ไหมฮะ3ก็ต้องมาอย่างแน่นอนหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะครับ
<laughs> แหมวิเคราะห์เก่งเหลือเกินนะคะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ